ช้างป่าออกเดินบนถนนหาของกินค่ะ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะกำลังขับรถยนต์เก๋งนิสสันป้ายทะเบียนกไก่ต่อเต่า สามสามเจ็ดสี่ จังหวัดเพชรบุรี ไปปฏิบัติหน้าที่งานข่าวที่องค์การบริหารส่วนตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ได้ขับผ่านถนนสายพุไซไซเอน ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน ก่อนถึงที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจเจ็ดเขาหุบเต่า อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ได้มีรถยนต์จอดริมทางเรียงรายหลายคัน ก่อนที่จะพบช้างป่าตัวใหญ่โตเต็มวัยกำลังเดินบนถนน ใช้งวงหยุดรถเพื่อหาของกินบริเวณท้ายรถของแต่ละคัน ก่อนที่รถจักรยานยนต์ของสองผัวเมียขี่ผ่านเข้ามาแล้ว ไปหลบอยู่ด้านหลังท้ายรถบรรทุก ทราบชื่อคือพายเจ้าบุญช่วยช้างป่าละอูสุดดื้อ ที่ชอบออกเดินเป็นเจ้าหน้าที่กักด่านรถยนต์ตามท้องถนน แต่ไม่เคยทำร้ายใคร จนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเห็นเป็นภาพคุ้นชินตา ขณะที่พายบุญช่วยเดินผ่านรถแต่ละคัน รถจักรยานยนต์สองผัวเมียก็รีบขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะรถบรรทุกขับออกไป โดยมีรถยนต์ของผู้สื่อข่าวกำลังขับตามหลังออกไป เจ้าพายบุญช่วยได้ใช้งวงโบกรถ ไม่ให้ไปก่อนเดินมาสำรวจที่บริเวณรถแต่ไม่พบของกิน ก่อนเดินไปหารถคันหลังที่จอดรออีกหลายคัน สร้างความระทึกให้แก่เจ้าของรถในแต่ละคันที่พบเจอเจ้าบุญช่วย นายสมเจตจันทนาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรีกล่าวว่า นักท่องเที่ยวและประชาชนที่ขับขี่ยานพาหนะเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน หากเผชิญหน้ากับช้างป่าขอให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด โดยต้องจอดดูท่าทีของช้างป่า หากช้างป่าเดินบนไหล่ถนนขอให้ขับรถเบี่ยงออกไป หากพบช้างอยู่กลางถนนต้องรอให้ข้ามถนนไปก่อน สิ่งสำคัญต้องไม่ให้อาหารช้างป่า ห้ามบีบแตร ห้ามเร่งเครื่องยนต์ และกระพริบไฟหน้าโดยเด็ดขาด